ครับพี่น้องครับดีเดี๋ยวผมจะพามาดูข้าวนาปังครับ นี่แหละครับข้าวนาปังไอ้น้ำมันท่วมครับ อันนี้น้ำมันพึ่งลดครับมันก็เลยเป็น ข้าวตายเลยครับนี่ครับ ข้าวยืนตายอยู่ครับนี่ครับ อันนี้ข้าวนาปังนะครับนี่ ฝั่งนี้ข้าวนาปังครับน้ำท่วม อันนี้ข้าวนาปีครับ ฝั่งนี้ข้าวนาปี ข้าวเจ้าหอมมะลิครับ ครับสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับก้อนคำหำน้อยบ้านแมดครับวันนี้ครับ วันนี้ผมจะพามาติดตามรถเกี่ยวข้าวอำนวยการช่างครับ เพิ่นมาจากพัทลุงครับตอนนี้ครับกำลังเกี่ยวข้าวเจ้ามะลิร้อยห้าอยู่ ข้าวเจ้านาปีครับไปติดตามชมเลยครับ ครับรถเกี่ยวข้าวอำนวยการช่างครับ เพิ่นมาจากพัทจังหวัดพัทลุงครับ ครับวันนี้ครับเกี่ยวข้าวบรรยากาศยามเย็นครับ วันนี้มาเกี่ยวข้าวจ้าวหอมมะลิร้อยห้าครับวันนี้ครับ นาปีหกสิบสี่ครับ เกี่ยวข้าวตั้งด้วย อำนวยการช่างครับมาจากเพิ่นมาจากพัทลุงครับ ไปชมเลยครับผม มาครับมาชมรถเกี่ยวข้าวต่อครับ อำนวยการช่างครับ กำลังเกี่ยวข้าวไอ้เจ้าหอมมะลิร้อยห้านาปีหกสิบสี่ครับ ครับใครจะไปติดต่อว่าจ้างก็ไปเด้อครับ หมวดวิทย์ ครับ หมวดวิทย์อำนวยการช่างครับ ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำด้วยนะ ครับ ครับวันนี้วันที่สิบแปดพฤศจิกายนครับวันนี้ครับเกี่ยวข้าวรอบเย็น เกี่ยวข้าวรอบเย็นครับวันนี้ครับอากาศดีครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับวันนี้ครับ วันนี้พร้อมด้วยนกเอี้ยงดำครับ เพียบเลยครับผม มาดูการเกี่ยวข้าว ของรถแต่ละคันแต่ละรุ่นครับแต่ละบริษัท ผมก็จะให้พี่น้องดูการเกี่ยวข้าวการเก็บเกี่ยว ก็ให้ดูครับว่าเป็นยังไงแต่ละคันแต่ละคันพี่น้องจะได้ตัดสินใจถูกครับ ชอบใจ ก็ไปจ้างได้เลยครับ ครับเกี่ยวข้าวตั้งแป๊บเดียวเสร็จครับ เพราะว่ามีน้ำหล่อลื่นแท็กก็ไม่มีปัญหาครับ แต่สำหรับทางฝั่งซ้ายนี่ครับฝั่งซ้าย ผมก็บอกไปแล้วครับเป็นข้าวนาปังครับ <laughs> น้ำท่วมครับ พอน้ำท่วมเสร็จกว่าน้ำจะลดมันก็เลยตายอย่างนี้นะครับยืนต้นตายครับ แต่ก็อาจจะเกี่ยวได้อยู่ครับ ครับเดี๋ยวไอ้แปลงนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะพาไอ้พี่น้องไอ้ ไปดูไอ้ข้าวจ้าวหอมมะลิร้อยห้าเด้อครับข้าวนาปีหกสิบสี่ครับ เกี่ยวข้าวด้วยรถเกี่ยวข้าวอำนวยการช่างครับ แต่ว่าป้ายติดพี่น้องอาจจะมองไม่เห็นครับ ผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันครับไม่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนครับ <laughs> ครับเดี๋ยว ไปชมการเอาข้าวขึ้นรถเลยครับ นายมีอยู่ประมาณไร่ครึ่งครับ ครับสำหรับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำด้วยนะ คลิปต่อไปค่อยเจอกันเด้อครับ ผมก็ขอให้พี่น้องชาวไทยชาวโลกปลอดภัยจากโควิดทุกคนนะ ครับผม ไปก่อนละครับสวัสดีครับผม